อันนี้ไข่ใส่อะไรนี่
ไม่ได้กินของสลัด
ไข่ใส่เนยตีไข่ใส่เนย
อ่า ตีไข่ใส่เนย
เนยละลายแล้ว
พี่รู้มันอันหน่อยเกินไปปะ
ทำเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้ จะได้กินดี
หรือไม่ดี
หรือไม่ดี
กิน ได้กินดีดอกวันนี้
เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ทำไปด้วย ดูสูตรไปด้วยนี่
เพราะว่าแกส้มไม่จะสด สวย
อันนี้อันนี้สูตรหม้อหุงข้าว มีหม้อหุงข้าวไมโครเวฟ
อืม
แล้วก็เอียงก่อ อันกึ่งอ่ะอีกที่หนึ่งอ่ะ
หนึ่งเขา
เออ
ไข่ใส่เนย
โกโก้
ซันมิต โกโก้ เกลือ น้ำตาลนะครับแล้วก็แป้งสาลี
แป้งสาลี
น้ำตาลทรายแดงนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะ มาดู ว่า เวลาเสร็จนะครับ จะน่ากินขนาดไหน
นี่เบียร์เรา
ตอนนี้ต้องตีให้ฟูนะครับ เวลาเราเวฟลงไป มันจะได้ฟูขึ้นมาครับ จะได้น่ากิน
พอแล้วพี่หนูคนละก่อนก็ได้
มันก็ละลายอยู่ด้วยสิ
แล้วแต่เราไม่แต่เราไม่ตวงนะเราใส่ไปเลย
ไม่ตวงใช่ไหม
จัดไปเลย แต่กินดีอยู่หรอกวันนี้
เรา เราเราแบบว่าไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อาศัยอาศัยฝีมือความชำนาญ
ความชำนาญไว้ก่อน
อ่ะอร่อยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
เออ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เออ
อืม อ่า นี้ เทผงโกโก้นะครับ ลงไป แล้วแต่ชอบครับ จะเอารสชาติไหนใส่ลงไปได้หมด แป้งสาลี
โอ้ยมือมือโดนมือ
อ่า นี่ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
ตีเด็กน้อยไหมวะ
เกลือป่น
เพราะมันเค็ม แป้งสาลี
แป้งสาลีครับ ใส่ลงไปครับ
เมื่อกี้เขา
ใส่หลายปะ
เดี๋ยวเราก็ต้องดูปริมาณที่เขาใส่
แป้งสาลีนี่ต้องจำกัดปริมาณ
ตามด้วยไข่ไก่ วันนี้ใช้ไข่ไก่สาม
อ่าพอประมาณครับประมาณนี้
ผงฟู
ประมาณ
เอ๊ะเดี๋ยวดูนะถ้าใส่ผงฟู
ฟองนะคะใช้ไซส์เล็กค่ะเบอร์สี่นะคะ
ประมาณ ประมาณเอ่อสิบช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทรายผงฟู เกลือป่น
อันนี้สูตรมั่ว ไหนจิ้งจอกขาวป่ะ ไหนดู
อันนี้
จิ้งจอกขาวหันมาดู เย้
ว่าเอามาอะไรวะ หน้ากาก ซื้อมาทำไมไม่รู้ก็ซื้อมาเหรียญนี้
ตามด้วยไข่ไก่วันนี้ใช้ไข่ไก่สามฟอง
ของเล็กน้อยไง
ขั้นตอนแรกเลยใส่วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ลงไปพร้อมๆกันทีเดียวเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีแป้งสาลี
ไปไหนเนี่ย
โก้น้ำตาลทราย
มา
มานี่มานี่เดี๋ยวพาเขา
เกลือป่น
เฮ้ยผงฟูก็ใส่เยอะนะ
ขอบคุณหรือเปล่านะเนี่ย
ตามด้วยไข่
นี่นะ
ขอบคุณหรือเปล่า
ไก่ วันนี้ใช้ไข่ไก่
ก็ใส่เยอะอยู่นะ
พอแล้วพอแล้ว
สามฟองนะคะ ใช้ไซส์เล็กค่ะเบอร์สี่นะคะ
พอผงฟูเดี๋ยวมันจะฟูเกินไป
มาทางนี้นะ
น้ำตาลทราย
จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ หรือว่าเนยก็ใช้
เดี๋ยวพาเพิ่นไปซื้อของเขาไปกินมึงได้เบิ่งป้าค่อยเบิ่งลูกมันเด้อมันอาบน้ำ
เออไม่ยากหรอกเดี๋ยวดูนี่แหละของกินตรงนี้หรอ
อาบน้ำไหม ยูโรหนูเอาต้อยปักอันนี้หนูต่อปักเสียบพัดลมตัว
ได้นะคะ
ใส่เกลือ
เนยก็จะหอมกว่า
อ่าไม่ใช่
แล้วก็ตาม
ตาลทราย
น้ำตาลทรายนะครับ
ด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ
ไปเบียนแม่
เรียบร้อยเราก็จะตะล่อมให้ส่วนผสมนะคะ
นี่พอ
เบียนใช่ไหม เอาใครอยากกินกาแฟยังทันหมดไป
อันนี้เนยกับไข่ไก่
อ่าเนยกับไข่ไก่นะครับ
โอ้ย ไม่ทันแล้ว
ตามด้วยเนยเทลงไป อ่า
พอหนูเบิ่งซื้อมาเลย ร้อยเก้า
บราวนี่นะครับ
กันแดดมาท่านเด็ดลองดู
บราวนี่หนึบ
น่าอร่อยนะ
ก็ซื้อมาแม่ยังมาท่านเด็ดลอง
หนึบ กรอบหนึบหนึบ
เนี่ยเพราะว่าถ้าใด ถ้าน้ำหนาน้ำมัน
น่าอร่อย กินเลยได้นะ
กันแดด
อืม
ซื้อมายังพัน
แต่กับคนให้เข้ากันก่อน
ถ้าไม่กลัวท้องอืด
หนาท่าน้ำแดดพอได้
แม่ไปใส่นี่แม่
ฮะ
ไปใส่
ไปซื้อของมาให้แกกุดไอ้ปูน่ะเลยอบตไป
อยุ่ใส่ มันไม่มีนั่นน่ะ
ค่อยเบิ่งได้หน่อยแม่ได้ลูกมันกินในสองคนแบบ
มันไม่มีตัวตี
เออใช่
เนี่ยคนไปเรื่อยๆครับ ใช้ความอดทน
ใส่เบอร์สอง
คนไปจนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ไปนึ่ง
ใช่
เรามารอชมอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวคนไปเรื่อยก่อน
ไข่ไก่อีกสักฟองไหม
ถ้าหลายจนเดียว
อืม
ดูไอ้หนังด้วย
มา
อันนี้เครื่องน้ำมันนะ
อันนี้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปครับ
เอาผักแม่นะ เครื่องน้ำมัน
อันนี้ เคลือบอันนี้เคลือบน้ำมันนะครับน้ำมันพืชนะครับ กันมันติดหม้อนะครับเอาแล้วก็เทลงไป อันนี้ทำใส่
แจ็คพอถ่ายฝั่งนี้
ทำใส่หม้อหุงข้าว
โรยเลยเออเทส
อืม อ่าเทลงไปอย่างนี้เลย
สูตรง่ายๆ
สูตรง่ายๆทำใส่หม้อหุงข้าว <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
โอ้โห อย่างนี้คงอร่อยน่าดูครับ
เดี๋ยวก่อนเราเราเราตกแต่งหน้านี่ด้วยด้วยลูกเกดนะจ๊ะ
โอ้โห
ลูกเกดจากอเมริกา ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะซื้อเตาเตาอบ
ทำเลยใช่ไหม
มาทำส่ง
มา
อีก
โอ้เสียดายอ่ะ
ได้ก็เอาเอามาหมด
เพลงนี้เพลงรุ่นแม่ใจเลย
อืม
ยูโร
ยูโอเม็ดไอ้กลม
อ่าครับ พอได้ที่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
ๆ
น่ากินมากเลยครับ
เอ้ยแม่เอาช้อนมาให้ย่าหน่อยซ่อมตรงนั้นอยู่กับแม่
ว้าว ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ เทออก ไม่ติดหม้อนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ไปทาน้ำมันพืชไง
นี่อ่าก็ทำมันเพื่อ
ราคาไม่แพง อยากได้
ทำกินเองบ้านๆ
น่ากินมากเลย
เกือบคว่ำเลย อยากได้โทรศัพท์ จ้อยกระโดดใครนี่
อุ้ยเดี๋ยวดิในยูทูบ
กระโดยเจอใครนี่กระโดยเหรอ
อืม
เขาเรียกอะไรเขาเรียกจริงๆภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกจริงๆเด็ด เอาต้นมัน
หาไม่เจอ
กระโดยเหรอ
ว้าว ตัดเป็นเค้กเลย
ตัดแบบไหนเอาเล็กกว่านี้ไหม
อ่าเอาเล็ก
กระโดย
เล็กกว่านี้แบบนี้เหรอ
ๆ เออ เอาเครื่องนึงอ่ะแหละ
บาง
บ่เอาเครื่องนึงไปเลย
เอาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยกรีดทีหลัง
เออ
เขมรน่ะกระโดยบาง
นั่นแหละ เอาแค่นั้นแหละ
กระบางกระบางแปลว่าอย่างเตี้ย
เออ
เตี้ย อะไรนะ กระโดยกระบางกระเปีย
เตี้ย
โอเค พอละ
กระโมะกระเปียกระเจี๊ยกระเจี๊ยกระเจี๊ยกระโมก
ข้างนึงเหรอ
กระโมก กระบางกระโมกแปลว่าอะไรกระโมก
ด้วย
กระโมกแปลว่าหยำเหรอ
อืมอ่า
เอ้า
ตักออก
แต่บ้านเราอะโมกคือของผู้หญิงนะ ตะโมกเรียกว่าน่ารักน่ารักไม่ใช่
ปะนาง
ไม่ได้ อาคารหนูจะมารับเลยไหม รับเลย
ว้าว
ชิม
โอ้โห
ฮัลโหล
ไม่ชี
เอามาหิวข้าวยัง
ป้าหนูเราขอหน่อย
หิวยัง
น่ากินมาก
เอาเยลลี่ลูก
ขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง เอ็น เจ หกสองหนึ่ง Thailand กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ